พระมหาปชาบดีโคตมีเถรี เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอัญชนาแห่งโกลิยะ และเป็นพระน้านางของพระพุทธเจ้า ทรงเป็นภิกษุณีองค์แรก และได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าเป็นเอตทัคคะฝ่ายผู้รัตตัญญู หรือผู้ที่รู้กาลนาน เนื่องจากทรงมีวัยวุฒิสูง และมีประสบการณ์มาก ประวัติโดยสังเขป พระฐานะเดิม พระราชธิดาแห่งแคว้นโกลิยะ เป็นพระคณิษฐา น้องสาวของพระนางสิริมหามายาพระพุทธมารดา และทรงเป็นพระมารดาเลี้ยงของพระพุทธเจ้า การออกบวช ทรงมีพระประสงค์จะบวช แต่ครั้งแรกพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงอนุญาต ต่อมาทรงตัดสินใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ป่ามหาวัน เมืองเวสาลี พร้อมกับนางสักยะชีนีอื่นๆ โดยมีพระอานนท์เป็นผู้ช่วยทูลขอ การบวช พระมหาปชาบดีโคตมีเถรีทรงรับครุธรรมแปดประการ ทำให้พระนางเป็นภิกษุณีองค์แรก และนางสักยชินีที่ติดตามมาก็ได้บวชด้วย การบรรลุธรรมภายหลังการบวชได้ทรงศึกษาพระกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า และทรงบำเพ็ญเพียรด้วยความไม่ประมาท ไม่นานก็บรรลุอรหัตผล พร้อมกับภิกษุณีบริวารห้าร้อยรูป การยกย่องในภายหลัง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระมหาปชาบดีโคตมีเถรีว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในด้านรัตตัญญู หรือผู้รู้กาลนาน โปรดติดตามตอนต่อไป